อร่อย รสคาปูชิโน่พี่น้องจ๋าบ่ขมจ้ะ รสคาปูชิโน่บ่ขมนะพี่น้องเด้ออร่อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย มีพี่น้องบ้านพองพันพงมีกาแฟดำจ้ะขาดอย่างเดียวกาแฟดำจะสิหามาจับเตรียมไว้ให้พี่ให้น้องทุกคนอยู่เนาะเพื่อสิเอาใจพ่อแม่ทุกคนเนี่ยพี่น้อง มีทุกแฟไมโลโอวัลตินหรือว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มก็มีเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ะ มาแซ่บแล้วกัน ส่วนพองพันกินในทุกแนวพี่น้องจ้ะ พี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋าบ่กินกาแฟกับไมโลโอวัลตินหรือจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มก็มีพี่น้องจ๋า ว่าบ่กินไมโลบ่กินกาแฟรองท้องก่อนเข้างานพี่น้องจ๋าบัดสวยบัดสายก็จะคอยมากินข้าวคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง บัดสวยบัดสายก็มากินข้าวเหมือนเดิมวันนี้อากาศพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋าบ่กินกาแฟกับไมโลโอวัลตินหรือจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มก็มีพี่น้องจ๋า ว่าบ่กินไมโลบ่กินกาแฟ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย กาแฟไมโลโอวัลตินหรือว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มก็มีเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ะ มาแซ่บแล้วกัน ส่วนพองพันกินในทุกแนวพี่น้องจ๋า สิ่งให้เลือกสรรมาบ้านพองพันได้กินทุกแนวพี่น้อง น้ำชงยามเช้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋าบ่กินกาแฟกับไมโลโอวัลตินหรือจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มก็มีพี่น้องจ๋า ว่าบ่กินไมโลบ่กินกาแฟไมโลโอวัลตินหรือว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มก็มีเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ะ มาแซ่บแล้วกัน ส่วนพองพันกินในทุกแนวพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้าวันพฤหัสพี่น้องจ๋ากิจวัตรประจำวันก่อนเข้างาน กาแฟคือเก่า มาจ้ะพี่น้องจ๋าเติมมาแห้งด้วยกันกิจวัตรประจำวันกับกินกาแฟพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋าบ่กินกาแฟกับไมโลโอวัลตินหรือจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มก็มีพี่น้องจ๋า ว่าบ่กินไมโลบ่กินกาแฟเป็นแบบผงแบบฟองนี่แหละมีพร้อม มาแซ่บนำกันจ้ะ หรือจะเป็นกาแฟดำกาแฟดำบ่กัน มากินกาแฟไม่อันน้ำเต้าหู้ก็มีจ้ะน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองเพื่อสุขภาพแบบส้มนี่แหละพี่น้องจ้ะ อร่อย รสคาปูชิโน่พี่น้องจ๋าบ่ขมจ้ะรสคาปูชิโน่บ่ขมนะพี่น้องเด้ออร่อย หมดแก้วแล้วไปไปเฮ็ดงานพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพันและจะเดินเลิฟๆทุกโปรไฟล์ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ เป็นแบบผงแบบฟองนี่แหละมีพร้อม มาแซ่บนำกันจ้ะ หรือจะเป็นกาแฟดำกาแฟดำมันจ้ะพี่น้อง สมุทรสาครบ้านผ่องพันกับอากาศครึ้มคือเก่าเหมือนเดิม จ้ะ กาแฟกาแฟก่อนเข้างาน หอมอยู่จ้ะพี่น้อง เช้าเช้าทุกมื้อทุกเว็นพี่น้องจ้ะมีก็กินจ้ะ มาจ้ะ กาแฟฮ้อนๆควนหุยหุย สวัสดีเช้าวันพฤหัสพี่น้องจ้ะกิจวัตรประจำวันก่อนเข้างาน กาแฟคือเก่า มาจ้ะพี่น้องจ้ะเติมมาแห้งด้วยกันกิจวัตรประจำวันกับกินกาแฟ รองท้องก่อนเข้างานพี่น้องจ้ะบัดสวยบัดสายก็จะคอยมากินข้าวคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง บัดสวยบัดสายก็มากินข้าวเหมือนเดิมวันนี้อากาศเปิดจ้ะ เมื่อวานฝนตกบ่ได้ไปซื้อพี่น้องเมื่อวานฝนตกมื้อนี้ก็อากาศครึ้มอีกแล้วจ้ะวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ กาแฟอุ่นๆน้ำสิ่งให้เลือกสรรมาบ้านผ่องพรรณได้กินทุกแนวพี่น้อง น้ำชงยามเช้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋าบ่กินกาแฟกับไมโลโอวัลตินหรือจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มกับมีพี่น้องจ๋า ว่าบ่กินไมโลบ่กินกาแฟ อร่อยเลิศ ฝากกินฝากไปเข้างานเข้าการนะพี่น้องเนาะ หมดแก้วแล้วไปไปเฮ็ดงานพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้ผ่องพรรณและจะเดินเลิฟๆทุกโปรไฟล์ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ก่อนเข้างานยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า มาจ้ะมา ส่วนแก้วนำกันจ้ะพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าแก้ง่วงแล้วพี่น้องจ๋าห้องท้องห้องท้องพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋าบ่กินกาแฟกับไมโลโอวัลตินหรือจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มกับมีพี่น้องจ๋า ว่าบ่กินไมโลบ่กินกาแฟไมโลโอวัลตินหรือว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มก็มีเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ะ มาแซ่บนำกัน ส่วนผ่องพรรณกินได้ทุกแนวพี่น้องจ๋า กัด มากินกาแฟไหมอันน้ำเต้าหู้ก็มีจ้ะน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองเพื่อสุขภาพแบบส้มนี่แหละพี่น้องจ๋า เป็นแบบผงแบบส้มนี่แหละมีพร้อม มาแซ่บนำกันจ้ะ หรือจะเป็นกาแฟดำกาแฟดำบ่เบิดจ้ะ เมื่อวานฝนตกบ่ได้ไปซื้อพี่น้องเมื่อวานฝนตกมื้อนี้ก็อากาศครึ้มอีกแล้วจ้ะวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ กาแฟอุ่นๆน้ำ รองท้องก่อนเข้างานพี่น้องจ๋าบัดสวยบัดสายก็จะคอยมากินข้าวคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง บัดสวยบัดสายก็มากินข้าวเหมือนเดิมวันนี้อากาศ อร่อยเลิศ ฝากกินฝากไปเข้างานเข้าการนะพี่น้องเนาะ กาแฟไมโลโอวัลตินหรือว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มก็มีเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ะ มาแซ่บนำกัน ส่วนผ่องพรรณกินได้ทุกแนวพี่น้องจ๋า สิ่งให้เลือกสรรมาบ้านผ่องพรรณได้กินทุกแนวพี่น้อง น้ำชงยามเช้ากัด มากินกาแฟไหมอันน้ำเต้าหู้ก็มีจ้ะน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองเพื่อสุขภาพ แบบส้มนี่แหละพี่น้องจ้ะ รองท้องก่อนเข้างานพี่น้องจ๋าบัดสวยบัดสายก็จะคอยมากินข้าวคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง บัดสวยบัดสายก็มากินข้าวเหมือนเดิมวันนี้อากาศรองท้องก่อนเข้างานพี่น้องจ๋าบัดสวยบัดสายก็จะคอยมากินข้าวคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง บัดสวยบัดสายก็มากินข้าวเหมือนเดิมวันนี้อากาศ อร่อย รสคาปูชิโน่พี่น้องจ๋าบ่ขมจ้ะรสคาปูชิโน่บ่ขมนะพี่น้องเด้ออร่อย พี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋าบ่กินกาแฟกับไมโลโอวัลตินหรือจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มกับมีพี่น้องจ๋า ว้าบ่กินไมโลบ่กินกับฟ้าครึ้มคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า ฟ้าครึ้มครึ้มคือเก่าเหมือนเดิมสมุทรสาครบ้านของพันจ้ะ เมื่อวานฝนตกบ่ได้ไปซื้อพี่น้องเมื่อวานฝนตกมื้อนี้ก็อากาศครึ้มอีกแล้วจ้ะวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ กาแฟอุ่นๆน้ำ คุกกี้บ่มีจ้ะ คุกกี้เบิด ขนมปังกระเบิดจ้ะพี่น้อง สมุทรสาครบ้านของพันก็อากาศครึ้มคือเก่าเหมือนเดิม จ้ะ กาแฟกาแฟก่อนของงาน หอมอยู่จ้ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสพี่น้องจ้ะกิจวัตรประจำวันก่อนของงาน กาแฟคือเก่า มาจ้ะพี่น้องจ้ะเติมมาแห้งด้วยกันกิจวัตรประจำวันกับกินกาแฟอันจ้ะพี่น้อง สมุทรสาครบ้านของพันก็อากาศครึ้มคือเก่าเหมือนเดิม จ้ะ กาแฟกาแฟก่อนของงาน หอมอยู่จ้ะพี่น้อง เช้าเช้าทุกมื้อทุกเว้นพี่น้องจ้ะมีก็กินจ้ะ มาจ้ะ กาแฟฮ้อนๆควนห่วยห่วยเออจ้ะ เมื่อวานฝนตกบ่ได้ไปซื้อพี่น้องเมื่อวานฝนตกมื้อนี้ก็อากาศครึ้มอีกแล้วจ้ะวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ กาแฟอุ่นๆน้ำมีพี่น้องบ้านของพันผมมีกาแฟดำจ้ะขาดอย่างเดียวกาแฟดำจะสิหามาจับเตรียมไว้ให้พี่ให้น้องทุกคนอยู่เนาะเพื่อสิเอาใจพ่อแม่ๆทุกคนจ้ะพี่น้อง มีทุก คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย จ้ะพี่น้อง สมุทรสาครบ้านของพันก็อากาศครึ้มคือเก่าเหมือนเดิม จ้ะ กาแฟกาแฟก่อนของงาน หอมอยู่จ้ะ อร่อย รสคาปูชิโน่พี่น้องจ๋าบ่ขมจ้ะรสคาปูชิโน่บ่ขมนะพี่น้องเด้ออร่อย พี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋าบ่กินกาแฟกับไมโลโอวัลตินหรือจะเป็นน้ำเต้าหู้แบบส้มกับมีพี่น้องจ๋า ว้าบ่กินไมโลบ่กินกับ อร่อยจ้ะ อร่อยล้ำ เออจ้ะ เมื่อวานฝนตกบ่ได้ไปซื้อพี่น้องเมื่อวานฝนตกมื้อนี้ก็อากาศครึ้มอีกแล้วจ้ะวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ กาแฟอุ่นๆน้ำ อร่อยจ้ะ อร่อยล้ำ โอเค ก่อนเข้างานยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า มาจ้ะมา ชนแก้วนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าแก้ง่วงแล้วพี่น้องจ๋า ฮองท้อง ฮองท้อง รองท้องก่อนเข้างานพี่น้องจ๋า บัดสวยบัดสายก็จะค่อยมากินข้าวคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง บัดสวยบัดสายก็มากินข้าวเหมือนเดิม มื้อนี้อากาศเป็นแบบผงแบบฟองนี่แหละ มีพร้อม มาแซ่บนำกันจ้ะ หรือจะเป็นกาแฟดำ กาแฟดำ อร่อยจ้ะ อร่อยล้ำ โอเค ก่อนเข้างานยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า มาจ้ะมา ชนแก้วนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าแก้ง่วงแล้วพี่น้องจ๋า ฮองท้อง ฮองท้อง อร่อยเลิศ ฟ้าวกินฟ้าวไปเข้างานเข้าการนะพี่น้องเนาะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสพี่น้องจ๋า กิจวัตรประจำวันก่อนเข้างาน กาแฟคือเก่า มาจ้ะพี่น้องจ๋า เติมแฮงด้วยกัน กิจวัตรประจำวันกับกินกาแฟกัน